One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ การรับส่งสัญญาณทั้งภาพและก็เสียงของระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตจำเป็นที่จะต้องมีขั้นตอนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ อาจารย์วัฒนาสายสอนหรืออาจารย์วัด เป็นช่างเทคนิคของระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์วัด
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์วัดมาพร้อมกับเครื่องมือหลากหลายมากมายเลยทีเดียว รบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำสักนิดนึงนะคะ
ครับผม ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำอุปกรณ์ที่ต้องเอ่อสาธิตนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสายสัญญาณนะครับ ต้องเข้ากับระบบที่เราต้องการนะครับ อย่างสาย coaxial เนี่ยที่เราเอามาก็คือเป็นสาย อาร์ จี ห้าเก้า นะครับ ซึ่งเป็นสายสัญญาณที่เข้ากับหัว
ค่ะ
บี ซี ที่เราเอามา
ค่ะ
และอีกเส้นหนึ่งก็คือจะเป็นเคเบิล audio นะครับ ซึ่งใช้กับหัว Canon เราจะ สาธิตการเข้าหัวอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ อีกอย่างก็คือ อันนี้ก็เป็นมิเตอร์นะครับ เป็นมัลติมิเตอร์ จะใช้วัด โอห์ม ใช้วัดระดับกระแสของไฟฟ้า แล้วก็ตรวจเช็คไดโอด แล้วก็ เช็คการเชื่อมต่อของ ฉนวนของหัว บี ซีทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือคัตเตอร์ครับ ใช้กับปอกฉนวน
ค่ะ
ครับผม แล้วก็นี่คือ ไขควงครับ เพราะว่า หัว Canon บางบางบางชนิดเนี่ยจะมี จะมีไอตัวสกรูครับ ขันไว้เป็นหัว
ค่ะ
หัวแฉกเราก็ต้องเตรียมมา ครับผม แล้วก็จะเป็นคีมตัดเล็ก เพื่อจะใช้ตัดพวกกาวฉนวนเล็กๆที่หุ้มอยู่ แล้วก็ หัวแรงครับคือจะเป็นหัวแรงที่
ค่ะ
ใช้
ค่ะ ใช้ร่วมกับตัวไหนคะ
สำหรับเชื่อม ใช้ร่วมกับ ตะกั่วครับ
ค่ะ
ตะกั่วนี่ก็คือใช้เชื่อมกับทองแดงกับฉนวนเข้าด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ จะมีน้ำยาเชื่อมก็คือจะเป็น แถวบ้านเราเรียกว่าน้ำมันสนครับ
ค่ะ
น้ำมันสนนี่จะเป็นตัวเชื่อม แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นหัวที่เราต้องต้องสาธิตในการเข้าหัววันนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหัว Canon หัว Canon ตัวนี้คือเป็นหัว Canon ตัวเมียครับ ก็คือใช้กับ ไมโครโฟนก็ได้ที่มีตูดเป็นตัวผู้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ สองทางเนี่ยจะไม่เหมือนกันถ้าเราเข้า นะครับ มันจะสามารถคล้ายๆกับอย่างนี้ก็คือเข้ามิกเซอร์คล้ายๆกับมันสามารถเข้ากันได้
ค่ะ อันนี้ก็คือใช้ร่วมกัน
อ่าครับผม
ค่ะ
ครับผม แล้วก็หัว บี เอ็น ซี จะแยกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วน ส่วน ฉนวนกับส่วนไอ้ตัวที่เป็น ตัวเชื่อมสัญญาณ
ค่ะ
ครับผม
และฝั่งตัวฉนวนนี่คือเอาไว้เชื่อมต่อกับอะไรคะ
เชื่อมต่อกับจะเป็นกาว คือสามารถเชื่อมกับกาวแล้วก็มันจะแยกกันนะครับก็คือ
ค่ะ
ในส่วนนี้จะเป็น ฝั่งจะเป็นตัวหุ้มนั้นจะเป็นฉนวน คือไม่ไม่ไม่มันจะมีพลาสติก
ค่ะ
อ่าพลาสติกหุ้มอยู่มันจะไม่ถึงกัน
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเรานี้มาเช็คว่าถ้ามันถึงกันเนี่ยเราต้องเช็คใหม่ว่ามันใช่ไหมอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ครับผม ต่อไปก็จะเป็นแจ็คสัญญาณ เสียง audio ครับเป็น
ค่ะ
mono ครับ ที่จะใช้ในการส่งและรับเข้าในระบบ conference ที่เราทำอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ครับจะเป็น mono เราจะไม่ใช้สเตอริโอ ถ้าข้อเสียของสเตอริโอเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะทำให้ loop คล้ายๆกับว่า มันมันมีกาวเชื่อม
ค่ะ
นะครับ กาวเชื่อมแล้วก็มันจะกาวเชื่อมทั้งชุด conference เลย มันก็ทำให้มัน loop มันมันไม่สามารถตัดออกได้ครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็น ตัวนี้คือหัว composite นะครับก็คือสัญญาณ เอ วี ธรรมดาที่ใช้กับสัญญาณ audio ใช้กับทีวีอะไรบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนของงาน conference ก็มีคือระบบภาพที่จะส่งไปยัง ตัวเชื่อมอีกทอดๆหนึ่งเพื่อจะไปส่งไปยังโปรเจคเตอร์ส่งไปยังตัว มอส
ค่ะ
เพื่อจะเป็น อาร์ เอฟ ส่งไปตาม ซี ซี ที วี ตามมหาลัยของเราครับ
ค่ะ สามตัวนี้เหมือนกันไหมคะ
สามตัวนี้
อันเดียวกันหมดเลยหรือเปล่าเอ่ย
การทำงานมันก็จะคล้ายๆกันมีฉนวนมีกาวอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปแล้วก็จะเป็นการสาธิตเข้าหัวแคนนอนนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นแล้วก็จะมีตัวรัดนะครับ เข้าตามเอาออกยังไงคือเอาเข้าย้อนกลับอย่างนั้น บางคนเข้าไปปุ๊บลืมเอาตัวนี้เข้าก็ต้องบัดกรีหัวออกใหม่
ต้องเสียเวลาอีกรอบหนึ่ง
ครับใช่ ปึ๊บ อ่าต่อไปก็จะเป็นการ นี่ก็จะมีฉนวนเป็นเงินนะครับข้างใน
อันนี้ผ่าออกประมาณสักเท่าไหร่ดีคะ
ก็ ก็ดูความเหมาะสมครับผม แต่ถ้าคนทำบ่อยๆจะรู้ว่าระยะไหนอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้เราต้องใช้ข้างในก็จะมี mark สายเป็นสีขาวสีขาวสีฟ้า เพื่อเราจะดูว่าขาวเข้า mark หนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
อืมตอนนี้เห็นสีฟ้าฟ้า
ครับผม แล้วถ้าไอตัวฉนวนมันเยอะ หรือว่ากาวมันเยอะไป เพราะว่ารูมันเล็กนะครับ เราก็สามารถตัดออกได้
ค่ะ
แต่ผมแยกเพื่อจะได้เป็นเท่ากัน
วันนี้นี่ปกติใช้เวลานานไหมคะ
ก็ถ้าชินๆก็คงไม่นานนะครับ
สิบนาทีถึงไหมคะอาจารย์
อ๋อไม่ถึงครับไม่ถึง
เรียกว่าถ้าชำนาญแล้วก็คือทำปุ๊บเสร็จปั๊บเลยค่ะ
ใช่ครับ ต่อไปก็จะเป็นสีขาวครับ
อืมเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นสองสองเส้นสีขาวแล้วก็สีฟ้าอันนี้อาจารย์ทำอะไรคะ
อ่าครับผม ก็คือมันจะมีมันจะเป็นฉนวนเหมือนกันครับ ข้างใน
นี่แต่เล็กมากเลยอย่างนี้ต้องระวังเวลา
เล็กมากครับ ครับผม
เวลาปอกออกมานะคะ
ใช่ครับ เราก็ดึงออกมาปึ๊บจะมีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเราจะใช้เชื่อมเข้ากับหัวแคนนอนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แยกออกให้ชัดเจน ปกติถ้าทำงานจริงๆเนี่ย มันจะมีการนั่งหรือว่าห้องมันแคบอะไรประมาณนี้ ถ้าในการที่ config ใหม่ๆมันจะมันจะง่ายแต่ถ้าแก้งานนี่โอ้โห
ค่ะ
ต้องมุดเข้าไป บางครั้งมีการคานเข้าไปเช็คแต่ละศูนย์
ขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
ครับผม ตอนนี้เราก็ได้เป็นสามใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราก็ดูว่าเราจะเข้าสายแต่ละเส้นเนี่ยเข้า mark ไหน ในส่วนของ Canon เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกมีสองมีหนึ่งมีสองมีสามใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องใช้น้ำยาเชื่อมก่อนนะครับ น้ำยาเพื่อให้มันให้ดีเอาทั้งสองเข้าจมูกไปก็ไม่ดีครับ
อ๋อ
โอเค จะร้อนครับ
เป็น
ก็อย่างถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยเราเอาเข้า mark สามส่วนมากจะใช้ปากเปล่าครับ ชินแล้วครับหนึ่งละขาวก็จะเป็น mark สองครับนิดนึง
เรียกได้ว่าต้องต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเวลาทำงานเพราะว่าเจอทั้งความร้อนเจอทั้งตะกั่ว
อ่าใช่ ครับผมถ้าตะกั่วจะให้ดีเนี่ยจะเป็นใสๆคือเชื่อมแล้วจะเป็นสีใสๆไม่ขุ่นนะครับ
ก็คือจะกลืนไปเลยใช่ไหมคะ
อ่าครับผม
อืม
โอเค
ลุ้นๆเหมือนกันนะคะเนี่ย
<laughs> ต่อไปเราจะเข้าฝั่งหนึ่งนะครับ
ควันออก
จะเป็นตัวเมียครับ
ค่ะ
เราก็ดูว่าฝั่งเนี้ย สีฟ้าเนี่ย มันอยู่พอร์ตที่สามใช่ไหมครับอ่า
ค่ะ
บางรุ่นมันก็จะเล็กบางรุ่นก็จะใหญ่
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเราไม่ใช้ลวด นี่คือลวดตะกั่วใช่ไหมคะเราใช้เป็นลวดธรรมดา
ครับผม โอ้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
โอเค โอเค โอเคแล้วครับต่อไปแล้วก็ประกอบ
อืม ค่ะ
มันจะมีจะมีบล็อกให้เราดูว่าเนี่ยจะมีนิดนึง
ก็คือให้เข้าล็อก
อ่าครับผม
ของตัว ตัวของเขาเองใช่ไหมคะ
ใช่
จริงๆการทำงานตรงนี้นี่ฝึกให้เราใจเย็นนะคะอาจารย์วัด เพราะว่า
ใช่ครับ
ทำแต่ละขั้นตอนนี้ละเอียดมากๆเลย
ครับ คือครั้งเดียวคือจบ แล้วเราจะมาเช็คว่ามันใช้งานได้ไหม
ค่ะ
แล้วก็เช็คก่อนว่าใช้ได้ไหม ก็คือตัวนี้คือช็อตถ้ามันช็อตกันจะดังแต่ถ้าไม่ดังคือไม่ช็อต
ค่ะ
อันนี้คือพอร์ตหนึ่งนะครับ พอร์ตหนึ่งแล้วก็มาดูตรงนี้ครับ หนึ่งนะครับแล้วก็เช็คที่หนึ่ง ขาหนึ่ง เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับขาหนึ่งเราต้องดูว่ามันอยู่ตรงไหนอ่าขาหนึ่งคือตรงนี้ครับ โอเคถึงกันหนึ่งหนึ่งสามไม่มีสัญญาณมาก็คือไม่ช็อต
ค่ะ
โอเคแล้วก็เช็คสาม สามโอเคมาถ้าหนึ่งกับสองไม่ถึงโอเคได้ สอง โอเคหนึ่งสามไม่ถึงแปลว่าสายที่เราเข้ามา ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเช็ค เช็คตัวแรกเสร็จปุ๊บ ไม่ต้องเช็คตัวต่อไปได้ไหมคะ เพราะว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่ได้ครับตอนนี้
อ๋อ ต้องเช็คทุกตัวเลย
ใช่ครับ ก่อนอื่นเราต้องล็อกอันนี้ไว้ก่อนมันก็จะมีรูที่เราเห็น อย่างไขควงที่เราใช้เนี่ยถ้าเป็นไขควงแม่เหล็กจะดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันเล็กเราสามารถนี้ได้
อ๋อนี่เราไม่จำเป็นต้องใช้มือหยิบเองนะคะ
ใช่เพราะว่ามือเรามันใหญ่อ่าครับผม
ดูดได้เลย
โอเคอันนี้โอเคต่อไปก็จะเป็นฝั่งตัวเมียครับ เราต้องล็อกฝั่งนี้ให้ดีก่อน ครับสำหรับสายสัญญาณเสียง Canon เราก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นสายสัญญาณภาพนะครับ
ค่ะ
ชื่อมันก็คือหัว บี เอ็น ซี นะครับ ซึ่งสายที่จะมาใช้เข้ากับสายก็คือเป็นสาย coaxial นะครับ
ค่ะ
เป็น อาร์ จี ห้าเก้า คือใช้ในระยะยาวได้ เพราะว่ามันมีฉนวนกันความถี่อะไรรบกวนเยอะครับผม
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะสาธิตการเข้าหัวนะครับ ก่อนอื่นเราก็เหมือนเดิมครับ
แต่ข้างในไม่ใช่สีฟ้ากับสีขาวแล้ว
ไม่ใช่ครับ จะเป็นทองแดงครับ
ค่ะ
คือตัวนี้จะเป็นตัว หุ้มเพื่อกันสัญญาณรบกวนได้
ค่ะ
คือจะละเอียดมากๆและเป็นสัญญาณภาพนะครับ ก็จะมี รูเล็กๆ ก็จะนี่จะเป็นตัวชิงกลางนะครับ
ค่ะ
ที่จะ กันระหว่าง มันจะเป็นแน่นหนามากๆ กัน
ค่ะ
คลื่นสัญญาณรบกวนเยอะ อันนี้คือหัว บี เอ็น ซี เสร็จแล้วครับ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอคะ
เราสามารถวัดได้เหมือนกัน
ค่ะ
คล้ายๆกัน ตัวนี้จะเป็นกาวครับ อันนี้จะเป็นตัวหุ้ม ตัวนี้คือโอเค ถึงกัน
ค่ะ
แล้วก็เช็คข้างใน โอเค ไม่มีสัญญาณ
ต้องไม่มีเสียงค่ะ
ครับผม ก็คือเสร็จแล้วครับ สำหรับหัว บี เอ็น ซี ครับ ต่อไปก็จะเป็น สายสัญญาณ เสียงที่ใช้กับ แจ็คโมโนนะครับ ที่ใช้ร่วมกับงาน
ค่ะ
conference ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ต่อไปก็จะเป็น หัว composite นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ สัญญาณภาพก็ได้ สัญญาณเสียงก็ได้ในระยะสั้นๆนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือ จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะใช้เป็น สาย coaxial ก็ได้ สั้นๆ
อันนี้ก็เสร็จทั้งสี่สายแล้วนะคะอ่า
ครับผม
ทบทวนกันมีอะไรบ้างเอ่ย
อ่า ก็ก็เป็นสาย Canon นะครับ ระบบเสียงที่ต่อเข้าในงาน conference
ค่ะ
ของในมหาลัยนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น สัญญาณเสียงระบบ mono ที่เราส่งและรับ ในการเรียนการสอนผ่านระบบ conference
ค่ะ
ครับผม แล้วเป็นหัว บี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัว บี เอ็น ซี ที่ใช้ในส่วนของงาน สัญญาณภาพ จะมีความละเอียดมากครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัว composite นะครับ หรือว่า เอ วี ธรรมดา ใช้ในระยะใกล้ๆ อย่าง สาม เมตร สี่ เมตร อย่างเงี้ย ในห้อง control เล็กๆ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วัดเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่สละเวลามาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับระบบ conference มากขึ้นจริงๆแล้วกว่าจะมาเป็นภาพแล้วก็เสียงให้เราดูทุกวันนี้นะคะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยต้องอาศัยความละเอียดอ่อนทุกขั้นตอนและเกิดใครสนใจนะคะลองนำเทคนิคนี้ไปปรับปรุงแล้วก็ฝึกฝนกันได้โอกาสหน้าพบกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ